สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้จะมารีวิว เตาถ่าน เตาถ่านท่อซีเมนต์ค่ะ ท่อซีเมนต์ เตาถ่านท่อซีเมนต์
เดี๋ยวผู้ช่วย
เอาทางใต้นี่ ทางใต้นี่เอาท่อนี่ใส่ติ บ่
หมดแล้ว
ฮะ
อันแต่งกรอบมัน
ฮะ บ่ทางใต้นี่ไหม
แต่งหูเปียวมัน
หูเปียว ให้ให้
มันเดียวออกอยู่
ให้ควันออกมา
บ่พอไฟเขา
ให้ทางไฟเขา
ทางไผ่เข่า
หม่องดังไฟ
งวดก่อนมันปองใหญ่โพดมันถ่านมันมอน
มองนี่บ่ เจ๊ โอ้ถ่านมอน
อะไร
อันนี้เอ็ดเอ็ดปล่อยปล่อยน้อยๆทำนี่บ่ทำท่อนี่บ่
เออช่องลม
โอ้
ไฟคูไฟเขาสิ
หูไฟเอาเอาพื้นเข่าหันเนาะ
ช่องไฟเขาช่องลมน้อย
ช่อง
เออช่องลมมันหมงไฟเขาเลย
ช่องไฟเขา
ช่องเอาพื้นเข่าดังเข้าไปสิ
อยากช่วยเหรอครับ
เอามีคนช่วยด้วยเหรอ
ช่วยช่วย
โอ้มีคนช่วยด้วย
เหนื่อย
โอ้ไม่ใช่มายืนดูใช่ไหม
ไม่ใช่มันเดินดู
โอ้ มาช่วย
ไม่ได้
เออ
ไม่นะถือไว้ถือไว้
เตาเตาท่อซีเมนต์ นี่คือเตาท่อซีเมนต์ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆก่อน ท่อซีเมนต์สองท่อ
ตาช่วยเองนะ
เอาไม้ลงเตาไม้ลงเตา
เพลงยายทีมบ่
แม่น ได้สองคิวบ่ ได้คิวเดียว
คิวเดียว
ได้คิวเดียว ได้คิวเดียว
ในอันเตาเม็ดเดียวนี่
ต้องเป็นเดียว <laughs> ได้สองได้สาม
เม็ดเดียว กวางกับเม็ดหนึ่ง
กลับไปดิ
คิวเดียว
กวางเม็ดเดียว
มณฑล
มาจ้าอาจารย์
อ่ามีคนมาช่วยเอา
เขาอยากไปมุม
มาไหนอ่ะป้า มาช่วย ยายไม่ได้
เออป้าถึงหัวยาเลย
เห็นน้ำ เป้า
โอ้ยเสียง เสียงอันถุงเงินถุงเงินกับถุงทองนี่โอ้ยไปน้ำกันดี ไปน้ำกันเลยถุงเงินกับถุงทอง
มากินน้ำ
ถุงเงินถุงทองอ่ะ อันนี้ไม้หยัง
ไม้ประดู่
ไม้ประดูโอ้พื้นไม้ประดู่ได้นี่ พื้นไม้พื้นไม้ประดู่
ไม้ดู
อะไรนะ เป้า นี่นี่นี่
ยูคา
ประดู่ยูคาสอง
ประดู่ยูคาสองไม้
สองชนิด
น้ำ บ๊ายบาย
เตารายการนะเตาซีเมนต์นะ
โอ้ ลูกลูก
เตาซีเมนต์รายการนะ
อ่า
เอาพาถุงเงินไปไปกิน พาถุงทองไปกินน้ำหน่อย
อื
พาถุงถุงทอง
ม
ถุงเงิน ถุงทองพาถุงเงินไปกินน้ำหน่อย
โอเค
โอเค เพราะว่าถุง
ไปนั่งแม่กินน้ำแล้ว
เออ
แม่แม่ อาจารย์ อาจารย์ บ้า อาจารย์จะน้ำนะ
มันเป็นโฟร์แมนใช่ไหม มันเป็นผู้คุมบ่
ได้
ไหนถุงเงินอยู่ไหนถุงทอง ถุงทองมาพาไปกินน้ำหน่อยพาถุงทองไปกินน้ำหน่อย
เย้เย้เย้ อ่ะอ่ะอ่ะ เจ๊
ใส่ข้างหน้าไฟ
เอาเลย
นะครับ
เผาตาย
จกกระจกทั้งเทืองดิ ใส่ก็ใส่ทั้งเทืองง่ายขนาด มันไม่ลงเตายากเลย สองคืนก็ ก็ได้ละ มันก็อัดมือหนึ่งเนาะมันมอน ไฟเบิดแล้วก็จก
ได้นะบ้านนะ
ถุงเงินน่ะ
นู่น ไปไกล
เออ ทำอะไรถุงเงิน
ใช่ช่วยข้างกลาง
นอน จะ เบา
หัวขวบไม่ใช่จะขวบหัวใหม่
เบา เบา
อ่ะร้องเพลงให้ยายฟังหน่อย ร้องเพลงให้ยายฟัง
อันนี้
อะไร
ดังมากเลยอ่ะ
กราบกราบเลย
กาบกาบกาบ
กราบ
เปี
ปิดกราบกราบ
อานานากู อาจะกา อานากู บากู กาบกาบกาบ เปีอานานากู กากากานานา นานากู บาโบ กาบกาบกาบ เปีอา
อ่ะเต้นเป็นเต้นท่าเป็ดดู
นากู ฮะ
เต้นท่าเป็ด
ไม่มีเป็ด
เอาก็เต้นท่าเป็ดน่ะ
กาบกาบกาบ เปีอานานากู ตาไก่ไก่แน่นอนฮานาคูอุปาบู กาบกาบกาบปีอาอานากือตากะกันนามาฮานา กามาคือปากา
สวดใส่มันที่นะ มันเป็นโป่ง
กา
นะ
กา ไอ้เงิน ไอ้เจจอน
ใกล้จะเต็มแล้ว
ใหญ่ ใหญ่
จ้ะ
ขอนี่หน่อย
อะไรจ๊ะ
ขอนี่หน่อย
ยังจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลยจ้ะ
มาหากันมัน หากันมัน มา มาหากันมัน
ดัง
ตรงนี้ด้วย
ใกล้จะเต็มแล้ว
ไม่ดังไฟ
นี่ได้ไหม
ได้ได้ เก็บแล้วได้สามกระสอบป่ะ
ตัวสั่น
นี่แม่ตา
ได้เทื่อละสามกระสอบ
นี่ตาไหม
เต็มเต็มยัดยัดสี่
สี่
นี่ตาไหม
กระสอบ
สี่ห้ากระสอบ
สี่ห้ากระสอบ
เราเอาเนี่ยตาไหม
ห้ากระสอบ งามงามไหมบ่ ห้ากระสอบงามงาม
น่าจะมานะ
ไงเว้ย
อืม โอ้ไม่ดูเลยนี่ ใหญ่มากไม่ดู ป้าเพิ่นเอาไปต้มอัน ย้อมผ้านี่สีขนาดใด สีแดงเป้งๆเพิ่นได้ฮะ น้ำตามันออกมา เอาไปย้อมผ้า
ยกตัวยก
เอาไป
อาจารย์
เอาไปย้อมผ้า
อาจารย์
ต้มน้ำ
อันนี้เจอจานไหน
น้ำดูย้อมผ้า
เอาออกเอาเอานี้ลง
เจอจานไหน
เอาออกเลย
ไม่ดูต้มน้ำดู
แล้วเจอจานไหน
เอาใส่ถุง
จ๋า
เจอจาน เจอจานไหน
อะไรนะ หึ
เจอจาน
บ่ได้พี่น้อง
อะไรเนี่ย
เจอจาน อื
ไม่เข้าใจอ่ะ
ม อื
โอ้ยยกตัวนี้ขึ้นอีกที
ม เออไม่เอาบ้า
เอายกอื่นด้วยตัวนี้
เออ
เออเดี๋ยว
นี่ยังขนไม้ลงนี่ยัง
เฮ้ย นี่ไง
เต็มแล้วแน่นอัดๆเลยป่ะนี้ แน่นอัดๆยังมือแรงบ่ได้จูเลยติยังหนาว มันหนาวบ่ได้มาจุ คืองอนมาจุ มื้อเช้ามาจุกลางเว้นมาจุ กลางคืนมันหนาวคืองอลุกบ่ได้จุมื้ออื่นจังสิจุว่าซั่นจุไฟ จุไฟเข้าทางนี้เลย
ป้าขา ฉันนั่งจ้าเอาเปล่า
หม่องไฟ หม่องหม่องอัน จุเตา
ลงไปตัวช้าเอาเดี๋ยว
เอาอันพื้นใส่นี้เลย พื้นเข้าไปนี่เลยติ
ได้แล้ว
พื้นจุเตา
ขอหน่อยนะเปล่า กลับไปใส่กันดูจ้ะ ข้าขอหน่อยนะคะ เอามาเก็บไหมเอาเปล่า
ว่าคนมาใส่ให้มันเต็มแล้วไม้เล็กไม้น้อยไม้ใหญ่ไม้หยังให้มันเต็ม
ได้ค่ะ พ่อคะแม่มีอีกไหมคะ
หมดแล้วไม่ต้องมาเอาลงก่อน ตาไปหมดแล้ว
ได้ฮ้อนหากระสอบพี่น้องพลายเติบ เต็มเลย
ห้าหกบาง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 ชุดก็หก
หกกระสอบ
แล้วแต่ไม้ไม้ซื้อได้หลาย
โอ้ถ้าไม้ไม้บ่ครบนะไม้บ่คดนะ
ไม้ บ่คด
ไม้ตรงนะติจะได้หลายแล้วมันก็บ่อันยัง
อืม
มันบ่แตกร้าวเนาะ มันเป็นท่อนนะเวลาเราไปทุบมันก็ได้หลาย
สอดลงแม่ผมหูมันจะเละเลย
ใช่ไหม
พอยัง
พอละสิปิดเลย
จะปิดละ จะปิดฝาละ
ไม่
ลบเร็วๆติด
จะปิดจะปิดฝาแล้ว
ไม่
จะปิดฝาแล้ว
แล้วก็นับแต่
ค้อนนำนู้น
ถ้าบ่พอกันติ
ตัวน้างอกกว่าหน้าค้อน งอก
ไม่นะนะ ที่มือนะคะ ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เอาฝาปิดก่อน
ยกขึ้นมาสิยก
ฝาปิด ท่อ ฝาปิด
นี่ไม่ได้นะ
อืม
อันนี้ไม่นานนะเอาเปล่า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หลบเดี๋ยวตกหลบ
อ่าหัวปนู
อืม
โอ้แข็งเลย
โอ้ หนักขนาดติโอ้โหกาย
โอ้ พอ พอดีบัน
ได้
กายติกายติ
โบกปูน
โบโบกปูน
พรุ่งนี้โบกปูน
พรุ่งนี้โบกปูน
นี่หมดบุญ
แล้วก็เอาน้ำมาปิดแม่นบ่ท่อนี้ปิดบ่
นี่หมดบุญ
ท่อนี้ปิดแม่นบ่
ปิดปิด
ปิดอันนี้แล้วก็ปล่อยให้มันออกมาพี่บ่
ปิดตัวนี้ก็ได้มีน้ำ
อันนี้ก็ปิดอยู่บ่
เอา เอามาปิดเลย
แล้วก็ขา
อันนี้แหละปิด
ปิดเลย อันนี้
ยกขึ้นใส่ถุง
อันนี้ท่อให้มัน
ขา
ให้มันเวลาดังไฟแล้วให้มันท่อออกมาทางนี้ ควันออกมาทางนี้ ควันออกมาทางนี้
เป้า กินน้ำหมอ น้ำไหม
ปิดนี้
ปิดนี้ไหมบ่
ปิดนี้
ปิด ปิดนี้
ฮะ
ปิด
โอเค
กินแล้ว
ปิดอันนี้เห็นบ่
ป้าไปไหน
เดี๋ยวเราไปน้ำ
นะ กับ เป้า กันกันไหนอ่ะ
อันนี้กอยเอามาปิดนี่ติกอยดินมาปิด ปิดผา กอยดินปิดผา
พ่อเอาเป้าเอาเป้าโตโตตา
ผาเตา
เอาเป้า
ฮะ
มาจังเปื้อเปื้อบ่
เอามาใส่มันจะรูปรูป ถ้าว่าพอ
เอาสังกะสีนั่นส่งมา
หืม
ใส่สังกะสี เหาะขึ้นไปรถ
ห่อขึ้นไปเท่าเดียวติ
บ่ได้เอาถังมาเนี่ย
หน้าสังกะสีหลังไอ้เพียน
เอาพอแล้วนี่
ใส่ ใส่
อืม
เอาบ่
ยา
บ่บ่ขยายเพื่อนมา
วันนี้ก็เปื้อใส่เลยบ่เปื้อใส่เต็มหลังเลยบ่
บ่แล้ว
โอ้อัดหูน่ะ
เอาแต่หัวอันนี้
พอแล้วเขาจะบ่บ่พอเขาจะ ลงไปเอาดอก
โอ้เอามาเปื้อไปสิติ
อืม
โอ้ เอามาเปื้อบ่ให้มันพิวอืม บ่ให้มันพิว อันนี้คือดินกับน้ำ ดินกับน้ำ ดินโพนบ่คือเหนียวแท้
ดินเหนียวดิน
ดินเหนียว
เป้าดูโทรศัพท์
ดินเหนียว
เอามาแต่ใส่
อยู่ในนี่แหละ
ติมันคือเหนียวมันคือเหนียวนะ
ดูโทรศัพท์
ไหน
เนี่ยดูโทรศัพท์
ดินเหนียว
หนึ่งมือ
ดินเหนียวติ
เป้า
โอ้เอาให้มัน
อะไร
บ่ให้มันพิวเลย
เพิ่มกัน
บ่ให้มันพิว ให้มันออกท่อทางนั้นเนาะท่อทางนั้น มาเวลาเฮาอันจกเฮากันจังคือออกนะ มันก็ติดเลยแหละที่หามันแห้ง
เออติด
ปิดให้มันมิดชิดแล้ว แล้วก็ให้มันออกควันทางนี้
เป้าอุ้มไหม
เออเดี๋ยว อยู่อะไร
อุ้มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน อ่ะ โอ้ย อืม นอนนอนได้เลยไปไปนอน เนาะไปไปนอน อืม อืมนอนแล้ว อืม
กลางคืนไม่นอนกลางคืนก็ไม่นอน ออกแค่
ทำงานทั้งวัน ทำงานทั้งวันได้พันห้าบ่
ง่วงนอนเหรอ
เดินไปเดินมารับห้าพัน ทางพี่อีก ทางพี่ก็ยังบ่จอดกัน
อืมไปนอน ไปนอนหลับเลยอืม
ปิดไว้อันมื้ออื่นก็ติดอย่างเดียวติ
มื้อมาดังแต่เช้ามื้อ
ก่อ ก่อไฟอย่างเดียว
ตอนแลงก็ติด ติดแล้วก็ปล่อยไฟ มันเบิดไฟแล้วก็ ปิดเตา
เบิดเบิดไฟเตาบ่หรือเบิดตัวใด
เบิดควันก็ปิดแล้ว
ติ เบิดควันนี่แสดงว่าไหม้เบิด
เออ ควันมันจางนะควันเปลี่ยนสี
เออมันนอน
ควันเป็นสี สีเทาๆบ่
สีฟ้า สีใสสีฟ้าอะไร
สีฟ้าสีใสๆโอ้ถ้าแล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆนี่หั่น
ควันขาว
โอ้
ควันขาวนี่
ควันขาวยังบ่เบิด
บ่เบิด อืม
แต่ควันสีใสๆนี่คือเบิดแล้วคือเหลือแต่ไม้
ควันเป็นสีฟ้าเป็นสีใส
ยาจนลืมผ้าด้วยนะ
เออเออ
เหลือแต่ไม้อันอันไม้อันที่มันอันใหม่แล้วกันสดๆหั่นบ่ ละอองมันก็หนีเบิดเนาะ
ยาพาอยู่คอนดูอยู่ไหน
ละออง ละอองมัน
ฮะ
อยู่คอนดูอยู่พา
เออเออ
ละอองที่มันปลิวขึ้นมาก็ใสแล้วก็ จกได้เลยเนาะ อันนี้คือ
อ๋อเดี๋ยวเฟืองก่อน
อัดแน่น
เรื่องกลับบ้าน
อืมบรรเลงเลยแบบนี้ติแต่ก่อนบรรเลงอัน อยู่อันอยู่ในในคุดโพนเนาะ
อืม
เอ็ด
แต่ก่อนสมัยก่อน
สมัยก่อน
เผาในโพน
เผาในโพน
เฮ็ดเอ็ดอยู่โพน
เจาะโพน
มันบ่มีมันบ่มีมันบ่มีอันปูนเนาะ
วันนี้ก็มาบรรเลงโพนอีก วันนี้อัน
มันบ่มีอัน
เอาผ้านะมัน เอาผ้ามาอันถูตูตูตูเอาเนาะ
มันบ่มีวงสวมในแต่ก่อน
ฮะ
สมัยก่อนบ่มีวงสวม
มันบ่มีไอ้ทอติ
อืม
วันนี้เอาทอเลยบัดนี้ เหนียวปานหยังบัดนี้ติ เออ เอาเอ็ดทอ ง่ายกว่าฮอดโพนที่เฮาบ่ได้ขุดติ
บางทีเขาเอาแค่ปิดแล้วก็ดินถมซื่อๆบ่ให้ลมเข้า
อืม
ได้แล้ว อันนี้มีน้ำเลยเอ็ดไปสิ
อืม บ่ มันก็ติดไปเลยแหละนะบัดนี้
เริ่ม เพื่อความสบาย
ติดไปเลยแล้วบัดนี้พอดังไฟอย่างเดียว
ความเนียน
หือ
<laughs> ความเนียน
เพื่อความเนียน เพื่อความ เพื่อความอันเวลาอันดังนี่มันบ่มีผิวเลยติ ไม่มีผิว คักปานหยังบัดนี้ติ
ตอนฮ้อนอืมใส่บ่ได้มันสิแตก
อากาศร้อนนะ
อืมครับถ้าโดนความร้อนแล้วถึกน้ำบ่ได้
อันใด
เตานี่ไง
เด้ บ่
อืม
อืม
ช่วงเย็นนี่ใส่ปูนใส่น้ำได้
อืมโอ้ถ้าฮ้อนแล้วใส่บ่ได้
เออ
แตกเลยบ่
หามเอาน้ำมาลูบ
บ่
อืม
เพราะมันก็แตกแล้วเนาะมันมันมันร้อนเนาะ
มันร้อนถึงน้ำปล่อยมันเย็นเอง
ติ มันไม่เย็นเอง อืมเดี๋ยว
แค่นี้ก็ได้แล้ว
อัดเรียบร้อยแล้วพอดี ทางเทิงเดี๋ยวเอาขี้ดินใส่ดีกว่า
แล้วแล้วนี่
แล้วนะ
อืม
ติ บ่มีผิวแม่นบ่บัดนี้
อันนี้ดัง ว่าห้าสิบปิดจังปิด
คือบ่ดังแล้วซั่น
มันค้านลุก
ไว้บ่ติดติดก็เอาบ่ติดก็อย่าเลย
บ้าเอาไปคืนเลยซั่น
เอาต้อง ฮะ
เอาต้อง
ต้องให้มันติดติ
เอาต้องเบิ่งจนมันติดอยู่เด้
ว่ามื้อแลงมันหนาวดิก็เลยสิบ่ติด
เออ
บ่อยากลุกมื้ออื่นจังสิเอามากลางเว้นจังเที่ยมา
บ่อยากทรมานเจ้าของ
บ่ทรมานเจ้าของมันหนาว หนาวก็ได้ลุกเลยเนาะมาเบิ่งเนาะ หนาวหลายมันถ้อยเก้าองศา
นี่นอนแล้วมันบ่อยาก
กลางคืนน่ะเก้าองศากลางเว้นน่ะ ยามมื้อเช้าน่ะสิบห้ากลางเว้นยี่สิบห้า ยี่สิบสองมื้อนี้ จักหน่อยจักหน่อยอั่นตะเว้นตกดินกันจักหน่อยก็หนาวอีกแล้วนี่ มันจะเย็นได้ดอนทอย อากาศเย็น ก็เลยยังบ่อัน บ่จุเตาว่าซั่น เอาไว้ให้พรุ่งนี้เช้าจะจุเตาค่ะนี่ เอาไม้มาเตรียมไว้แล้ว จุเตา อันนี้ฟืน จุ
เตรียมไว้แล้วคือ
เตรียมแล้วฟืนพอดีจุเข้าไป ดัง
ไม่น้อยอ้อย
ให้อัน นี่คือเตา เตาท่อซีเมนต์เผาถ่านครั้งละ ครั้งละคิว เทื่อละคิวเทื่อละได้เทื่อละหากระสอบ ได้หากระสอบ แล้วบอกวันนี้
แล้วล่ะ
จบบัดนี้เมื่ออื่นจะสิมาอันดัง
เช้า
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านค่ะ สวยๆรวยๆเฮงๆหล่อๆปังๆนะคะ โชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศหนาวค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็โควิดค่ะ ไปใส่ก็ให้ใส่หน้ากากค่ะ หลีกเลี่ยงที่ชุมนุมค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนให้ปลอดภัยค่ะ โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า